โอเคผมขอถามพวกคุณหน่อยแล้วกัน นรกสำหรับพวกคุณเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง บางคนก็อาจจะบอกเป็นแบบนี้ หรือบางคนอาจจะบอกเป็นแบบนี้ แต่สำหรับผมนรกที่ดีที่สุดสำหรับผมแม่งหน้าตาเป็นอย่างนี้ Lobotomy Corporation ชื่อนี้สำหรับหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินมาแล้ว แต่สำหรับใครที่ไม่รู้จักเดี๋ยวผมจะอธิบายให้แบบสั้นๆเลยแล้วกันนะ Lobotomy Corporation เป็นภาคแรกของเกม Library of Luna แล้วก็
リンボスカンパニー。
โดยตัวเกมเนี่ยจะให้เราสวมบทบาทเป็นผู้จัดการในบริษัทบริษัทหนึ่ง เรามีหน้าที่ในการบริหารจัดการสิ่งที่เรียกว่า Abnormally ถ้าเข้าใจง่ายๆมันก็คือ SCP นั่นแหละ ไม่ทราบแหล่งที่มาไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้อย่างแท้จริงประมาณนั้นอ๋อแล้วก่อนจะไปเข้าเรื่องต่อก็ถ้าเกิดใครสงสัยว่าทำไมอาวุธอุปกรณ์ของผมมันดู OP จังก็นี่เป็นรอบที่ 3 ที่กูเล่นแล้วครับ แล้วกูขี้เกียจเริ่มใหม่ก็โอเค กลับเข้าเรื่องต่อเลยแล้วกันเนาะก็ทำไมเราต้องการในพวก Abnormally พวกนี้น่ะหรอก็ เป้าหมายของเกมก็คือการผลิตพลังงานให้ได้ตามจำกัดของแต่ละวันก็มันจะมีขึ้นอยู่ตรงมุมซ้ายบนนั่นแหละทุกคนก็เห็นเนาะโดยเกมนี้เนี่ยจะแบ่งรูปแบบการทำงานแล้วก็รูปแบบของ stat ออกเป็น 4 รูปแบบ นั่นก็คือแดง ขาวดำแล้วก็ฟ้า สีแดงจะแทนเลือด สีขาวจะแทนค่าสติ ใช่ครับเกมนี้มีค่าสติด้วย สีดำจะแทนความสำเร็จในการทำงานแต่ละครั้ง ก็คือแบบเปอร์เซ็นต์นะเนาะ ส่วนสีฟ้าจะแทนความเร็วการโจมตีและความเร็วการเคลื่อนที่ โอเค เรื่องของ stat เสร็จแล้วต่อไปเราก็ไปดูเรื่องของประเภทในการทำงานเลยดีกว่า ก็สีแดงเนี่ยเป็นการทำงานประเภท instinct หรือว่าเป็นการใช้สัญชาตญาณหรือว่าแบบเล่นด้วยแบบเล่นกับสัตว์อะไรประมาณนั้นแหละ ก็สีขาวจะเป็นการทำงานประเภทสังเกตการหรือว่า insight สีดำจะเป็นการทำงานประเภท attachment หรือว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ ส่วนสีฟ้าจะเป็นการทำงานประเภท repression หรือว่าเป็นการกดดัน โอเค ต่อไปจะเป็นเรื่องของ damage ต่อการโจมตีแต่ละประเภทเนาะ ก็สีแดงจะโดนเข้าเลือดโดยตรง อันนี้เข้าใจง่ายๆ สีขาวก็จะโดนเข้า sanity จะเสีย sanity ถ้า sanity หมดจะมี 2 แบบ ถ้าไม่หัวระเบิดก็เป็นบ้า โอเค สีดำ จะโจมตีโดนทั้งสองประเภท ส่วนสีฟ้า อันนี้โดน damage ปกติแหละ แล้วก็มีไม่กี่ตัวที่ตี แต่ว่า damage แรงชิบหาย อ๋อใช่ ถ้าคุณดูหน้าจออยู่ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าไอ้ที่ขึ้นหน้าจอสีส้มๆเมื่อกี้คืออะไรก็ลืมอธิบายไปเลย มันคือระบบ Ordeal ก็ถ้าคุณเล่นไปถึงวันสักวันหนึ่งอ่ะมันจะมีระบบนี้ขึ้น ก็ถ้าเกิดคุณทำงานกับ Abnormally ไประดับหนึ่งแล้วไอ้แต้มด้านบนซ้ายบนคุณอ่ะมันเต็ม มันจะ trigger 2แบบ แบบแรกก็คือ มันจะเป็น Quite Meltdown ก็คือเราจะต้องไปทำงานกับ Anomaly ตัวนั้น ไม่งั้น Anomaly ตัวนั้นจะหลุดไม่เราก็เสียพลังงาน แบบที่ 2 ก็คือมันจะเป็นรูปแบบของOrdeal Ordeal จะมีหลายสีเนาะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง โอเค เดี๋ยวขอพูดถึงตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างเอาไว้ดูข้อมูลของ Abnormally จะดูว่าเรารับมือยังไง มันจะมีค่าผลการทำงานเป็นไงบ้างดีแย่เป็นยังไง ดูว่ามันทำงานผลไหนถนัด แล้วก็ดูว่ามันมี Ego Weapon แบบไหน แต่ก่อนที่ผมจะพูดถึง Ego Weapon เนี่ยผมขอจบวันนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าจะได้พูดต่อในวันถัดไปเลยทีเดียวอ๋อแล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าต่างหลังจากคุณจบวันเนาะมันจะโชว์ stat ว่าพนักงานของคุณมีการพัฒนายังไง แล้วก็วันนี้คุณ save พนักงานได้กี่คน ถ้าเกิด save ได้ทั้งหมดเนี่ยคุณจะได้โบนัสเป็นแต้ม Lob Point เป็นโบนัสให้ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีหลังแล้วกันเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของหน้าต่างเลือก Abnormally เข้ามาเพิ่ม ทุกๆวันคุณต้องเลือกเข้ามาเพิ่ม เพื่อที่จะเพิ่มพลังงานที่หาได้ ก็เอาตัวไหนก็ได้แหละ แต่ว่าอ่านให้ดีก่อนนะ เลือกมั่วๆไม่ได้เพราะว่าบางตัวเนี่ยอันตรายโคตรๆโอเคหลังจากที่คุณได้ Abnormally แล้วคุณจะต้องมาขยายสาขาของคุณก็ Abnormally ที่คุณเลือกไปล่าสุดเนี่ยจะไปอยู่ในสาขาที่คุณขยายล่าสุดเหมือนกันเนาะ แล้วก่อนเริ่มวันเนี่ยคุณจะได้มาทำการดูแลพนักงานตัวเองโดยการอัปเกรดพนักงานเพื่อใส่ Ego Weapon ให้กับพนักงาน แล้วก็ จ้างพนักงานใหม่ได้ โดยใช้ค่า Lob Point ที่ได้มานั่นแหละ ก็ค่า Lob Point มาใช้ในตอนนี้แหละเนาะ โอเค ขอพูดต่อจากที่ค้างไว้แล้วกันเนาะ ก็ Ego Weapon มันก็คืออาวุธที่ได้จาก Abnormally ตัวนั้นๆ จะได้ทั้งอาวุธได้ทั้งชุดเกราะ ก็วิธีการได้ก็คือเราต้องเอาไอ้แต้ม Unique PE Box เนี่ยไปแลก ตามค่าที่มันต้องการเลยเนาะ ซึ่งบางตัวก็อาจจะแลกได้เยอะ บางตัวแลกได้น้อย ตามขึ้นอยู่กับระดับความอันตรายของแต่ละตัว ยิ่งตัวนั้นอันตรายอาวุธยิ่งโหด ยิ่งได้น้อยอ้อใช่ผมลืมบอกไปเลยเนี่ยว่าพนักงานเราเนี่ยไม่ได้แค่ตายจากการต่อสู้ได้อย่างเดียวนะ พนักงานเราสามารถตายจากการทำงานได้ด้วยนะ ก็มี 2 แบบที่สามารถตายได้ แบบแรกก็คือทำงานได้ล้มเหลวแบบห่วยจัดๆจน Abnormally แม่งโกรธและฆ่าเรา แบบที่ 2 ก็คือ ไม่ทำตามข้อตกลงที่ Abnormally ตัวนั้นต้องการ แล้วพนักงานเราก็จะตายเอง ก็ ดูนี่เลยแล้วกันเนาะ โอเค อาริสึกำลังจะตายแล้ว โชคดีที่มันเป็นร่างโคลนโอ้โอ้ อิว โอ้ยนอ เรียบร้อยอาริสึกู ก็อย่างที่เห็นกันไปนะว่าไม่มีอะไรปลอดภัยทั้งนั้นในบริษัทเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมฆ่าคุณได้ คุณพร้อมตายตลอดเวลาในบริษัทนี้ เป็นไง น่าอยู่ปะล่ะ ชื่อสโลแกนบริษัทโคตรเท่เลยอ๋อใช่ การที่คุณเป็นผู้จัดการก็แสดงว่าคุณคุมได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นปุ่ม retry จะเป็นเพื่อนรักของคุณในเกมนี้ เชื่อผมเถอะ ถึงตอนนี้คุณอาจจะคิดว่ามันอาจจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ในอนาคตคุณจะได้ใช้มันเยอะยิ่งกว่าอะไรอีก ไอ้ปุ่ม retry เนี่ยมันยิ่งกว่าแบบเพื่อนรักของคุณอีกอะผมการันตีได้เลย โอเคมีอย่างที่ต้องบอกอะเนาะ ก็ทุกคนสงสัยไหมว่าหน้ามิโดริไปโดนอะไรมาทำไมเป็นแผลอย่างนั้นน่ะ นางเจ็บเหรอโมมิไม่เห็นเป็นเลย อ๋อเปล่า มันคือ Ego Gift ที่นางได้มาจากไอตัวหมาป่าก่อนหน้านี้ที่อยู่ด้านบนตรงนี้แหละ ทุกคนเห็นปะ ก็ Ego Gift อธิบายง่ายๆเลยมันก็คือของขวัญที่ได้จากตัวของ Abnormally มีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่น้อยชีพหายเลย ถ้าตัวปกติอะประมาณ 10% 5% แต่ยิ่งเป็นตัวแบบระดับแบบ โหดๆเลยอะเป็นตัวแบบพวกระดับรหัสแดงรหัสม่วงอะไรอย่างนั้นอะ โอ้โห โอกาสแม่ง 1% 2% อะโอกาสได้ยากมาก แต่ว่ามันจะมี buff พิเศษให้ถ้าเกิดว่าได้ ค่อนข้างคุ้มค่านะในการฟาร์มหา โอเค แต่มีเรื่องนึงที่ผมค้างไม่ได้อธิบายมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว ก็คือเรื่องของ Ordeal ก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะ Ordeal มีหลายสีก็อย่างที่เห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือ Ordeal แรก Ordeal สีส้มก็คือจะเป็นหนอนนะเนาะอย่างที่เห็นเนี่ยตอนนี้เห็นปะเนี่ยมันจะเป็นหนอนพวกเนี้ยก็เป็น Ordeal ที่กากที่สุดแล้ว เพราะว่ามันแบบว่าหนอนพวกนี้ไม่มี damage เลย คือแค่ลุมเอาก็ชนะแล้วเนี่ยกากมากเลยเห็นปะ โอเค แต่ก่อนที่ผมจะไปพูดถึง Ordeal สีถัดไปก็มาดูอะไรอย่างนี้กันเดี๋ยวดีกว่า ก็คุณยังคิดว่าเกมนี้น่ารักอยู่ไหม <laughs> ดูดิ ด้านหลังคนตายเยอะมากอะแบบสมจริงสัสๆเหตุผลที่เราเห็นอย่างนั้นก็ง่ายๆครับ มันมีฟิลเตอร์การดวงตาเราอยู่ ถ้าเราเห็นของจริงว่าเราป่านนี้คงจิตตกตายแล้ว โทษทีพอดีก่อนหน้านี้ลืมอัดให้ดูก็พูดเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เป็น Ordeal สีแดงเนาะ อันนี้เป็น Ordeal ที่รับมือไม่ยากแต่น่ารำคาญ เพราะว่าไอ้พวกตัวตลกพวกเนี้ย มันสามารถทำให้ Qualify Counter ของ Abnormally ลดลงได้ เดี๋ยวยังไม่ได้พาอีกเวรกรรมเอ้ย Qualify Counter ก็คือหลอดความอดทนของ Abnormally พูดตรงๆเลยมันคือหลอดความอดทน ถ้าหลอดหมดมันก็หลุดออกมา หรือมันก็ทำความชิบหายให้กับบริษัทเรา อย่างเช่นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ ขอให้สนุกกับการดูการที่ผม suppress ไอหมาป่าเวนี่แล้วกันเนาะ ขอให้สนุก เป็นไงกันบ้าง เห็นหรือยังว่า Ego Weapon เนี่ยมันโหดขนาดไหน แหมไม่น่าใส่เพลงตึงๆมาเลย มันไม่มันเลยอ่ะ โอ้โห แต่เอาเป็นว่าใส่เอามันแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละ ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวตลกนั้นมันทำให้หลุดออกมาได้ก็จะวุ่นวายนิดหน่อย แต่เชื่อเถอะตอนนี้มันเป็นแค่ระดับสีม่วงอ่ะ เรายังไม่เจอระดับสีแดงเนาะ คุณไม่เจอความยากที่แท้จริงหรอก โอเค เนื่องจากว่า Ordeal อีก2สีผมลืมอัดไว้ก็เดี๋ยวพูดให้ฟังตรงนี้เลยแล้วกันก็ Ordeal สีเขียว มันจะเป็นสไตล์หุ่นยนต์ ก็คือจะมีหุ่นยนต์มาบุกแล้วก็จะมาไล่ฆ่าพนักงานเราแค่นั้นเลยไม่มีอะไรพิเศษ อีกแบบนึงจะเป็น Ordeal สีม่วง มันจะเป็นเหมือนกับไออะไรสักอย่างอะคล้ายๆหนอนเหมือนกันอะแต่เป็นตัวหาอะไรก็ไม่รู้อะตัวสีม่วงๆ ก็ไอพวกนี้มันก็จะทำ damage สีดำรอบๆกับคนที่อยู่ใกล้ๆตัวมัน แล้วก็ถ้าครบเวลาที่กำหนดเนี่ยมันจะระเบิดแล้วทำให้ front counter ห้องรอบๆมันลดลงไป ไม่รู้ลงไปจนหมดเลยหรือเปล่านะ หรือว่าลงไปแค่หนึ่งก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แล้วคุณจะสงสัยว่า เอ้า แล้วทำไมต้นคลิปต้องบอกว่าเกมดีๆที่คุณไม่ควรเล่น เอ้าระบบเกมก็เข้าใจง่ายแล้วก็มันดูไม่มีอะไรยากนะ แล้วทำไมเจ้าของช่องต้องบอกอย่างนั้นด้วย ก็ผมจะบอกสั้นๆให้ว่า นี่มันเพิ่งแค่เริ่มต้น คุณยังไม่ได้ลงไปลึกๆเลย เดี๋ยวรอเลย ถ้าคุณเล่นไปลึกๆเมื่อไหร่คุณจะรู้ว่าเกมนี้แม่งทรมานมากกว่าคำว่าสนุก แต่ก็ยังทำให้คุณติดหนึบอยู่ดี ก็นั่นน่าจะเป็นทั้งหมดแล้วสำหรับคลิปแนะนำเกมของผมในวันนี้ ก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันเนาะ ก็มีประมาณนี้แหละก็ผมไปละวันนี้ ก็เจอกัน บาย